ชมหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเป็นเนื้อทองแดงนะครับเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเนื้อทองแดงมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่าองค์ไหนเป็นเนื้อทองแดงองค์ไหนเป็นเนื้อนวะนะครับก็อยากจะนำมาให้บรรดาเพื่อนๆญาติธรรม ที่เข้ามารับชมกันให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับทองแดงนี้ ผมมีอยู่ มีอยู่แค่องค์เดียวนะครับ ซึ่ง ก็ค่อนข้างจะ หายากนะครับไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะครับสำหรับเนื้อทองแดงที่เป็นทองแดงแท้ๆแบบนี้นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นที่บอกว่าเป็นเนื้อทองแดงก็มักจะ ไม่ใช่พระที่แท้เป็นพระที่ทำขึ้นมา ใหม่ทำขึ้นมาเลียนแบบนั่นเองนะครับ ก็อยากจะนำมาให้เพื่อนๆที่สนใจใฝ่ในการเรียนรู้เกี่ยวกับ พระเครื่องนะครับสำหรับหลวงปู่ทวด ปี 05 เนื้อ ทองแดงแล้วก็หลังเตารีดนะครับให้บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมได้ชมเพื่อให้เกิดความเข้าใจ แต่ณปัจจุบันนี้โอกาสที่เราจะหาชม พระองค์แท้ๆก็ค่อนข้างจะยากนะครับเนื่องจาก การสร้างก็สร้างมานานนะครับ 60-70 ปีนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับแล้วก็คนที่มี โดยส่วนใหญ่ก็คือ เก็บสะสมไว้ในตู้เซฟนะครับ ถ้าเมื่อสมัยพ.ศ. 2525 ถึงพ.ศ. 2530 กว่าๆนี่ หลวงปู่ทวดยังหาได้ค่อนข้างจะ เยอะเลยทีเดียวนะครับในสมัยนั้น ยังพอที่จะหาได้ ในราคาที่หลักร้อย แต่ถ้าเป็นยุคสมัยนี้แม้แต่หลักพันหลักหมื่นเราก็ยังหาไม่ได้เลยนะครับสำหรับ หลวงปู่ทวดแท้ๆนะครับผมโชคดีที่ผมได้สะสมตั้งแต่ในช่วงนั้น จึงทำให้ มีโอกาสที่จะนำมาให้บรรดาญาติธรรมได้ชมกันนะครับถ้าไม่ได้สะสมในช่วงนั้นก็คง ไม่มีโอกาสให้นำมาให้ท่านได้ชมเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นความโชคดีมาก ที่ได้เก็บในช่วงนั้นนะครับจึงถือโอกาสนี้ นำมาให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันได้ ชม เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดปี 05 นะครับ เราก็ ดู โดยภาพรวมนะครับอยากจะดูโดยภาพรวมดูเนื้อหามวลสารดูความเก่าของมวลสาร เป็นหลักนะครับ เรามาดูด้านหลังของหลวงปู่ทวด ปี 05 กันนะครับก็จะเห็นได้ว่า ด้านหลัง ก็จะมีร่องรอยของความเก่าให้เราเห็นนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าบางองค์อาจจะมีตะไบ มากตะไบน้อยก็ขึ้นอยู่กับเวลา หล่อขึ้นมานะครับว่าถ้าเต็มก็จะมี น้อยแต่ถ้าไม่เต็มก็จะมีตะไบ มากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่อยากจะนำมาฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น จริงอยู่นะครับ แม้ว่า หลวงปู่ทวดจะเป็น หล่อ นะครับเป็นพระหล่อปั๊มก็ตามทีแต่แต่ละองค์ก็ย่อมมีเอกลักษณ์เฉพาะตนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ เป็นลักษณะของพระปั๊มนะครับถ้าพระปั๊ม ในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็จะ เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นยุคก่อนเป็นหล่อปั๊มก็จะไม่เหมือนกันจึงถือโอกาสนี้ นำมาสร้างความเข้าใจให้กับบรรดาญาติธรรมที่สนใจในการ ศึกษาหาความรู้กันให้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ จึงถือโอกาสนี้นำหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดง มาฝาก เพื่อนๆญาติธรรมไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ
เป็นคนต่อสู้